<laughs> แค่นี้ก็หลอนแล้วครับ ใช่ครับนี่คือ Sprunki Parasite ไม่ใช่Pyramixed นะครับท่านผู้ชมที่เราได้เล่นกันตอนเช้านะฮะแต่ท่านผู้ชมนะครับ ดูเห็นมองเห็นกันหรือเปล่า ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ครับแต่ละตัวเนี่ยแข็งทื่อเลยครับแต่ก็มีความหลอนที่แบบ เรียกได้ว่า ไม่สามารถอธิบายได้จริงๆท่านผู้ชมมันหลอนมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเถาวัลย์เกาที่แข็งไปแล้วและก็ดูโอ้โหหน้าตาแบบหลอนมากๆคือตาเหมือนจะแบบ มันเหมือนจะเหลวเจ้าเกรเนี่ยติดดูดมาแน่นอนติดยาทรงนี้ปอกปอกแป๊กแป๊กนะครับจากตอนแรกเป็นคนที่สดใสนะครับชอบการร้องเพลงตอนนี้กลับมีความนิ่งเฉยอย่างมากและก็นี่ไม่ใช่มีเพียงแค่ตัวเดียวท่านผู้ชมเป็นทุกตัวละครนะครับ โอ้ ดนตรีก็ใหม่ด้วยท่านผู้ชมและก็ดนตรีเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมันไม่ใช่เวอร์ชันพิเศษด้วยนะท่านผู้ชมมันคือเวอร์ชันปกติเลย original เลยท่านผู้ชมเนี่ยคนสร้างก็ original <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนสร้างโอ้อย่าบอกนะคนสร้างอาจจะเศร้าเหรอทำไมถึงทำ mod ที่มันน่ากลัวขนาดนี้มาล่ะ <laughs> แต่เพลงก็ยังคุณภาพเหมือนเดิมแต่ยังคงความคุณภาพเหมือนเดิม ความคุณภาพแบบ Pyramixed แต่ว่าคือการที่คนสร้างทำแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย คนสร้างอาจจะเศร้าหรือไม่ก็แค่ make fun ขึ้นมาท่านผู้ชมนะครับให้มันดูน่ากลัวปกติเนี่ยเขาก็น่ารักสดใสและก็สวยมากๆนะท่านผู้ชมแต่กับการตอนนี้กลับเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับคนสร้างเกิดอะไรขึ้นกับเขา โอ้ คุณมาริโอไม่ใช่ <laughs> เนี่ยเราก็ไปล้อเขาอย่างเงี้ยเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่คนสร้างก่อน เอ้าโอ้คนสร้างมีอะไรแปลกๆโอ้ นี่โอ้ <laughs> คนสร้างสร้างเกมใหม่ขึ้นมาท่านผู้ชมนี่คือเกมใหม่ของเขาแวะหน่อยแวะหน่อยนิดหนึ่งนะครับแวะมาเกมใหม่นิดนึงโอ้ เป็นเกมใหม่ นี่มีเพลง นี่คือตัวอะไรอ่ะ Incredibox Cat อ่ะแมว <laughs> Cat มันต้องตัว C สิ โอ้ โหดนตรีก็ถือว่าแบบยังเดือดเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้ประมาณนี้แวะมาเฉยๆนะครับเอาละตอนนี้ Pyramixed นะครับค่อนข้างเล่นกับจิตใจอย่างมากไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าท่านผู้ชมแล้วก็มีด้าน dark อยู่ด้วยนะ Easter egg ก็คือผมปลดล็อกได้เหมือนเดิมแต่ว่าทุกตัวแข็งทื่อหมดเลย โอ้โหดูหน้าฉีกขาดด้วย <laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเรียงตัวกันนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนจะไปขอนิดนึงนะครับร้านวิปกรณ์นะครับร้านเราบอกชื่อดังลิงก์ใต้คลิปได้เลยไป ลุยครับเจ้าตัวแรกเลยโอเลนนะครับหน้าเนี่ยยังนิ่ง นิ่งมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดูโอ้โหแล้วดูแบบเหมือนมีรอยลบที่แบบไม่สะอาดด้วย ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแอนิเมชันเนี่ยผมนับได้เลยว่าสวยมากๆนะครับแต่ว่า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับคนสร้าง โอ้แล้วดูเพลงอะฮะฮุฮุ อันนี้ขอเบาๆครับว่า two three let's go ก็คือยังมันเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ โอ้โหโหดมากอ่ะฟังหน่อยครับ โอ้แล้วดูดนตรีนะครับค่อนข้างที่จะเงียบกว่าเดิมนะปกติเขาจะเดือดกว่านี้นะท่านผู้ชมแต่ว่าปรับให้มันเงียบๆโอ้ สวันโกนะครับเคาะแบบ เนิบๆเคาะแบบธรรมดา แต่ว่าแฝงด้วยอะไรแปลกๆ ดูเบสเจ้าเกรครับ เป็นเบสที่แบบ เป็นอารมณ์ที่ไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมสงสัยมากปอกว่าแป๊ก โอ้โห <laughs> เหมือนเป็นเพลง เผ่าโบราณเลยเนี่ย เหมือนเคาะแบบเคาะอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเผ่าโบราณ โอ้โหการโนด <laughs> ตาเบิกโพงมาเลย ไม่ขยับเหมือนกันอะไรเนี่ย แล้วใส่กีตการ์มา กีตการ์ไม่ขยับ อ่ะรวม one two three <laughs> เพลงก็ยังมันเหมือนเดิมท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โห อย่างที่บอกนะครับเพลงคือสุดยอดมากนะครับแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ย แค่เพิ่มความ dark เข้ามาเฉยโอ้ วัด ทำไมหน้ามืดข้างหนึ่ง เป็น ทาแดดอยู่กลางแดดข้างหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า <laughs> เป็นเมโลดี้เลยท่านผู้ชมดวงอาทิตย์มาหน่อยครับโอ้ โอ้โอ้ โอ้ ดูเพลง มันดีผมชอบมากพูดงี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าใครจะชอบหรือเปล่าแต่ ตอนตีมันแบบจังหวะดีสุดโอ้ ทำไมถึงเบี้ยวอย่างนี้ล่ะ เอาสกายเข้ามาท่านผู้ชม มีความแบบโบราณยุค 90 มากๆมัน feel แบบเครื่องดนตรีใช้ เขาเรียกว่าแผ่นซีดีท่านผู้ชม ไปเปิดฟังยุคโบราณมาก อ่ะฮะ <laughs> โอ้ ถึงแม้จะทำให้น่ากลัวแค่ไหนนะ ก็ยังคงสนุกและก็มันเหมือนเดิมท่านผู้ชมเจ้าดนตรีนะครับ โอ้พระเจ้า เอาล่ะ เราไปดูเจ้าต้นไม้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังแล้วกัน ทำไมเจ้า Sprunki นะครับ Pyramixed นะครับถึงเอาร่างปกติออก original เนี่ยเอาออกไปนะท่านผู้ชมเป็นเพราะว่าเจ้า original เนี่ยโดนก๊อปไปเป็นมหาศาลและคนสร้างเนี่ยเกิดความเครียดนั่นเองท่านผู้ชมเขาแบบไม่พอใจอย่างมากที่ก๊อปผลงานเขาไปทำรายได้แบบฟรีๆแถมจะไปแจ้งความก็อะไรก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าการก๊อปแบบนี้มันก๊อปกันเยอะเกินไปนะครับ <laughs> ก็เลยแบบน่าจะสร้างเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาแบบเป็นเวอร์ชั่นที่ dark มากๆก็คือไม่น่าจะมีใครกล้าก๊อปนะหรืออาจจะมีอีกไม่มั่นใจนะครับก็ถือว่าเขาจะยังกำลังเศร้าอยู่ส่งกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคุณ คนสร้าง Pyramixed สู้ๆโอ้ ดูความเบี้ยวท่านผู้ชม โอ้แล้วดู เพลง <laughs> เพลงดูโอ้โหผมชอบมากเลยเพลงเวอร์ชันนี้ แต่ว่าความเบี้ยวนี้สื่อถึงจิตใจที่ไม่มั่นคงนะ โอ้คนสร้างใจเย็นนะคนสร้างใจเย็น แต่เพอโกรธมากเลย มีแต่คนร้องมีแต่คนก๊อปฉันโกรธมากเลยตีนกาขึ้นไปข้างแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ดูเพลงแบบมันเศร้ามากเลยนะ โอ้ คอมพิวเตอร์ก็ยังเปลี่ยนเหรอ I am ได้ยินคำว่า I am เนี่ย ฟังไม่ออกครับ <laughs> เนี่ยเป็นภาษา robot มากฟังไม่ออก เฮ้ย เว้ย อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยแบบน่ารัก แต่ว่าเป็นเสียงที่แบบเฮ้ยที่แบบแตกๆอ่ะ โอ้มีเงียบด้วยจังหวะหนึ่ง <laughs> ดีอ่ะ เอาพิงกี้ มาครับเจวินเหลือตัวสุดท้ายโอ้ ก่อนที่จะเข้าร่าง dark เจวินตาแบบ โอ้โหตาโตมาก feel ตาแมวเหมือนกันนะ โอ้โห งั้นขอรวมหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ <laughs> เอาละ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเติมจังหวะเข้าไปเพิ่มเติมขออนุญาตใส่ตัวที่ผมชอบนะครับนั่นคือมีเจ้าดวงอาทิตย์นะครับ มีดนตรีทั้งหลายท่านผู้ชม <laughs> นี่ดี ดนตรีโหดมาก ประมาณนี้ท่านผู้ชมเจ้าตัวพิเศษข้างบน ผมอาจจะยังไม่ได้ดูนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวแรก คล้ายๆเดิมนะครับก็คือตีรัวแต่เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยตีรัวกว่านี้นะ เอาละเจ้านิวเคลียร์ คล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมนะครับอันนี้มีความแบบ การ์ตูน epic epic แบบแปลกๆหน่อยเป็น8บิตนะท่านผู้ชมประมาณนี้ โอเค เอาละผมชอบตัวนี้ ไป one two let's go <laughs> ไปครับท่านผู้ชมมาดูเจ้าแบ็คกันหน่อยว่าด้านเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับเจ้าแบ็คท่านผู้ชมมีอาจจะยังมีคงมี jump scare หรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจแต่ว่าขอเพื่อนมาคนหนึ่ง <laughs> เจ้า ดวงอาทิตย์เจ้าเลนด้วย มาครับเจ้าแบ็ค พร้อมใส่เนาะอาจจะมี jump scare เหมือนเดิม one two โอ้ยเอ้า เฮ้ย ฉันรู้ดีนะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ใช่ไหมล่ะ เหตุผลน่ะเหรอ โอ้มันชัดเจนอยู่แล้วไง คุณไง คุณเหรอ อะไรอะ เฮ้ยไม่สมควรที่จะได้รับมัน What อะไรเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ผมว่าคนสร้าง Pyramixed เนี่ยน่าจะไปสร้างหนัง horror ได้นะ <laughs> ผมว่าผมน่าซื้อตั๋วคนแรกไปดูเลย โอ้โหทำอะไรเล่นกับจิตใจมากเฮ้ยหรือว่าเขาเศร้าอะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มี phase dark ครับ <laughs> ไม่มี phase dark ผมเข้าใจเขามากเลย เขาคงจะเศร้าน่าดูท่านผู้ชม ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะ ผมกด subscribe ไปแล้ว เอออย่ากด2รอบกดรอบเดียวพอ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่กด sub ทุกอย่างเบี้ยวไปหมดเลยนะ เล่นจบเสร็จ พอเล่นครบปุ๊บเบี้ยวเลย เบี้ยวเลยครับ <laughs> โอ้ดีมาก โอ้โหเป็น feel ที่ดีมาก เป็น feel น่ากลัวที่ดีมากๆนะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอ้โหดูภาษาเอเลี่ยนเลยไง <laughs> เป็นภาษาอะไรเนี่ย ฉันอยากให้นี่มีแอนิเมชัน ผมว่าไม่มีแอนิเมชันเนี่ยมันทำให้ มันน่ากลัวกว่าเดิมนะ <laughs> มาดูหลอนนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน